ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันกัญญารัตน์ เกียรติสุภาค่ะเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะก่อนอื่นนะคะต้องพูดก่อนว่าภาพคนทั่วไปเนี่ยมองคนสุรินทร์ว่าถ้าบุคคลสุรินทร์เนี่ยต้องกินสุรานะคะแต่ในภาพลักษณ์ใหม่ตั้งแต่เรารณรงค์เกี่ยวกับการงดเหล้าเนี่ยเรามีภาพลักษณ์ใหม่ว่าคนถ้าเผื่อเป็นคนสุรินทร์นะคะเราจะไม่กินสุราจะเป็นเทวดาสุรินทร์นะคะนี่คือภาพลักษณ์ใหม่ของชาวสุรินทร์นะคะเกี่ยวกับกิจกรรมโครงการงดเหล้าเนี่ย จังหวัดสุรินทร์เนี่ยทำมาเป็นเวลานานแล้วถือว่าเป็นจังหวัด แรกๆของภาคอีสานล่างนะคะคือเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะโดยการสอบถามพี่น้องประชาชนในกิจกรรมงานต่างๆโดยเฉพาะงานช้างของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเราจะมีการสอบถามพี่น้องประชาชนว่าถ้าเผื่องาน งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์เราถือว่างานช้างเนี่ยเป็นงานประเพณีที่สำคัญแล้วก็คนมาเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะมีทั้งคนประชาชนชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศต้องการที่จะมาชมกิจกรรมช้างตรงจุดนี้นะคะซึ่งเราสอบถามแล้วว่าถ้าเผื่อมันจะมีกิจกรรมว่าตลอดเวลาที่เป็นงานเนี่ยก็จะมีคนดื่มสุราแล้วก็ไปยั่วยุทำให้เกิดตีกันหรือว่ามีการที่ว่าช้างเหยียบคนตายอะไรตรงจุดนี้เพราะว่าอาจจะมีลักษณะช้างเนี่ยจะไม่ชอบกินเหล้าตรงจุดนี้นะคะแต่เมื่อเรามีกิจกรรมรณรงค์เป็นรูปแบบนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ทำให้ คนสุรินทร์มีความรู้สึกว่ามีความสุขเพราะว่างานช้างสุรินทร์น่ะไม่มีคนเสียชีวิตจากการที่ว่าเราจัดกิจกรรมรณรงค์งดเหล้าตรงจุดนี้แล้วตลอดมาจนถึงปีนี้ซึ่งจะมีงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เอ่อ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะจังหวัดนะคะถือว่ามีนโยบายเลยว่า ร่วมกับภาคเอกชนคือโครงการ เครือข่ายสุรินทร์สร้างสุขสุขนะคะจะร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็เครือข่ายทุกพื้นที่กิจกรรมทุกอย่างเกี่ยวกับงานลื่นรื่นเริงเนี่ยเราจะงดเหล้าซึ่งตรงตรงจุดนี้ทำให้จังหวัดสุรินทร์เป็นต้นแบบของการที่ว่าไม่ดื่มเหล้าค่ะแล้วก็ทำให้ปัญหาสังคมปัญหาด้านต่างๆด้านเศรษฐกิจของสุรินทร์เนี่ยดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อน ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นจังหวัดที่ ทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะ